นี่ ฉันอาจจะเก่งอังกฤษมากขึ้นก็ได้นะ เป็นเพราะอาคากิเลยละมั้งเนี่ย
งั้นให้บีบหน้าอกทีสิ
อาคากินี่มันห้องสมุดนะ
ตอนหน้าอก
อืม
ไม่ใช่ว่าอยู่บ้านแล้วไม่มีสมาธิก็เลยมาติวสอบที่นี่หรอกเหรอ
อืม
แล้วนั่นมันอะไร
ให้ผมบีบหน้าอกของเรียวโกจังที
ทั้งที่นายก็ฉลาดแต่บางทีก็พูดเรื่องบ้าๆออกมาได้นะ
เรื่องบ้าๆเหรอ
<laughs> ในสถานที่แบบนี้จะไปให้จับหน้าอกได้ยังไงเล่า
ถ้าผมตื้อเรียวโกจังแล้วก็ เธอต้องให้บีบแน่ เนอะ รู้สึกแบบนั้นใช่ไหม
จะใช่ได้ยังไงเล่า
ไงดีล่ะเรียวโกจังชักจูงง่ายซะด้วย
ฉันไม่ใช่ผู้หญิงใจง่ายนะ
รู้แล้วล่ะ แต่ว่ามีแค่ผมเหรอ ที่อดทนอยู่ เรียวโกจังล่ะ
ฉ ฉันเปล่าสักหน่อย
ไม่คิดอยากจะจูจีกันมากกว่านี้หรอกเหรอ
ไม่ได้หรอก
อืม
อะ อะไรนะ
รู้ไม่ใช่เหรอ ให้เข้ามาไง
ก็บอกแล้วไงว่าฉันไม่ได้
มาสิ ไม่ต้องอดทนก็ได้
งงั้นก็ยังไงก็คงไม่มีใครเห็นนะ ถ้าแค่นิดหน่อยแล้วก็
แต่ในทางกลับกันให้ผมบีบหน้าอกด้วยนะ
อะ อะไรล่ะนั่นน่ะ
จะให้มีแค่ผมที่ต้องอดทนงั้นเหรอ
งั้นก็ไม่ต้องเลยฉันไม่ได้อดทนขนาดนั้น
เอ้า